ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแชงคูสนะครับ ที่ยังไม่ EVO แล้วก็ EVO แล้วนะครับ โอเคนะครับเราเข้าไปใน map กันก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ตอนนี้ผมวางแชงคูสเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้แชงคูสตีอยู่ที่ นี่นะครับ ดูนะครับ ยังไม่ได้อัพเลยเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับประมาณนี้เลย วงตีก็ประมาณนี้ครับ ระยะ 14.9 นะครับ 7 วินะครับ ตี 7 วินะครับ ไปหนึ่งวงก็ประมาณนี้ก็ใช้ได้นะครับ เวลผมประมาณ 46 เนาะเวลไม่เยอะมากนะครับ มาเรามาขั้น 2 เลยดีกว่านะครับปึ๊บ ขั้น 2 นะครับ นี่ ไม่ได้เพิ่มอะไรนะ เพิ่มแค่ damage เนาะ เพิ่มแค่ damage มาเป็น 415 เหมือนเดิมนะครับปึ๊บ มาแล้วขั้นต่อไปเพิ่ม damage นะครับ แล้วก็ลด cooldown นะครับ ตีเร็วขึ้นนั่นแหละนะฮะ แล้วก็เพิ่มระยะนะครับ ไป นี่นะครับ วงก็ยังเป็นแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ กลวยเป็นแบบกลวยเหมือนเดิม มาขั้นต่อไปดีกว่า ขั้นต่อไปเพิ่ม damage นะครับ แล้วก็ ตีเร็วเท่าเดิมนะครับ แล้วก็เพิ่มระยะนะครับปึ๊บ แบบเป็นนี้ไว้ดีกว่านะครับ มาขั้นต่อไปนะครับ ขั้นต่อไปก็นี่นะครับ เพิ่ม damage นะครับ เป็น 831 นะครับ ตีเร็วขึ้นเป็น 5.9 วินะครับ เพิ่มระยะนะครับ เป็น 17 วิ เป็น 18 วิอะไรครับไอ้จุดเก้านี่ไม่ต้องไปนับมันหรอก นี่ครับ ยาวก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ปุ๊บ ก็กว้างอยู่ แต่ไม่กว้างมากเท่าไหร่ มาเดี๋ยวเราไป นี่ดีกว่านะครับ ต่อไปเลยเป็นบวกเป็น Red Emperor นะครับ damage เพิ่มเป็น 970 นะครับความเร็วโจมตีเพิ่มด้วย เอ้ย ตีเร็วขึ้นด้วยนั่นแหละ เป็นตีเร็วขึ้นนิดเดียวเองครับ ระยะเพิ่มนะครับ แต่จะตีเป็น Full AOE นะครับ เป็นแบบตีโดนในวงนี่คือโดนหมดเลยนะครับ โอ้ผม โอ้ยลืมเปิดเอฟเฟกต์เลย ไม่เป็นไรฮะ นี่คือแบบตีแบบ Red Emperor นะครับ อันนี้คือเดี๋ยวตีปกติก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดู ตีปกติที่เป็นแบบขึ้นดาบไปครับ นี่ครับ มันจะเป็นขึ้นดาบไปปึ๊บ ขึ้นดาบเป็นอย่างนี้ครับ เราไปต่อดีกว่านะครับ ต่อไปก็เพิ่ม damage นะครับ แล้วก็ เท่าเดิมหมดเลย เพิ่มแค่ damage นะครับ ปึ๊บ แสงผมโดนตันแล้ว สุดยอด เดี๋ยวรอเงินก่อนแป๊บนึงนะ นี่เพิ่มเป็น ขั้นต่อไปเพิ่มเป็นนี่นะครับ damage แล้วก็ตีเร็วขึ้นเป็น 4.9 วินะครับ 25 วิ แล้วก็เพิ่มระยะนะครับเป็น 20มาอัพเลยเลยกันนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้เลยระยะ มาแล้วมาอัพต่อไปดีกว่านะครับ ขั้นต่อไปคือเพิ่ม damage นะครับ แล้วก็ ตีเร็วเท่าเดิมนะครับ เพิ่มระยะด้วยนิดนึงนะครับ ปึ๊บนี่คือขั้นสุดท้ายนะครับ วงประมาณนี้เลยนะครับ วางได้3ตัวนะครับ ตีค่อนข้างเร็ว ปึ๊บ นี่นะครับ ปึ๊บ ดูเอฟเฟกต์ชัดๆนะครับ นี่ครับ นี่ โคตรเท่นะครับ ป่ะ เดี๋ยวเราไปดู ตัวอย่าง เป็นตัวดูตัวที่ EVO แล้วดีกว่านะครับ โอเค โอ้ เมื่อกี้ผมลืม buff damage ให้ดูเลยนะครับ มา เดี๋ยว buff damage ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ นี่นะครับ buff เออร์วินนะครับ 25% เป็นนี่นะครับ 2004 นะครับ ก็ใช้ได้นะครับ อันนี้คือไม่ได้เอาซากุระมาด้วยนะครับ ลืมนะครับ โอเคครับ แค่นี้นะครับ เดี๋ยวไปดู EVO ดีกันเลยดีกว่านะครับ มาครับเอามา เก็บมาก็ ผมจากที่เก็บพวกของไว้ทำแบบพวก EVO อะไรพวกนี้ก็ เก็บก็ไม่ได้นานมากนะครับก็เก็บก็สัก 2-3 วันนี่แหละนะครับถ้าขยันหน่อยก็จะเร็วกว่านั้นแน่นอนนะครับ ผมก็ค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆไม่ได้แบบ ทำทุกวันแบบทุกเวลาอะไรเงี้ยนะครับ ก็ต้องมาเรียนด้วยนะครับ นี่นะครับ คราฟไปเลยครับปึ๊บ ได้มาเลยครับนี่นะฮะ เดี๋ยวเราไป EVO แชงกันเลย เดี๋ยวเอาตัวออกก่อนเดี๋ยวลืม นี่นะครับ ปึ๊บ แชงคูดนะครับ EVO นะครับอ้าว โอ้ผมนึกว่า10 อันโอ้จบเลย เดี๋ยวขอไปฟาร์มเพิ่มสักแป๊บหนึ่งนะครับ มาครับผมแลกมาแล้วเนาะโอเคก็ฟาร์มสักพักหนึ่งนะครับ มาครับเอาลืมถอดตัวอีกโอ้สุดยอด นะครับ EVO นะครับนี่นะครับ เพิ่ม 50 เซน Attack นะครับแล้วก็ คิว color อะไรอย่างแล้วก็ฮาคิอะไรครับฮาคิราชันอะไรครับ นี่นะครับไปเลยครับปึ๊บ โคตรเท่นะครับนี่นะครับแชงที่ EVO แล้วนะครับ ไปเราไปรีวิวตัวมาเลยดีกว่านะครับ มาครับมาเรามาเริ่มวางกันเลยดีกว่านะครับแชงคูดปึ๊บ ตอนนี้เลยแล้วกันนะครับ นี่คือ damage เริ่มต้นนะครับอยู่ที่365นะครับ ที่เวล47นะครับนี่ฮะ ระยะ15นะครับ ตี 6.8 วินะครับ นี่เอฟเฟกต์ก็ประมาณนี้เหมือนเดิมเลยนะครับ เอฟเฟกต์การตีเหมือนเดิมนะครับ แต่เอฟเฟกต์ตัวละครนี่คือจะแบบมีออร่าข้างหลังครับเท่ๆอย่างนี้นะครับดูครับนี่ ออร่ารอบตัวอย่างนี้เลย อ่ะเราไปเอาขั้น2เลยดีกว่านะครับขั้น2เพิ่ม damage เป็น730นะครับแล้วก็เท่าเดิมหมดนะครับเพิ่มแค่ damage เนาะ นี่นะครับ เหมือนเดิมเนาะอยู่เหมือนเดิมเลย มาขั้นต่อไปนะครับคือเพิ่มเป็น damage เป็น974นะครับ เพิ่ม damage ประมาณนี้นะครับแล้วก็ระยะ คูดโอตีประมาณ6.3นะครับ แล้วก็ระยะเพิ่มมานิดนึงนะครับ นี่นะครับ ระยะประมาณนี้เลย มาเราไปขั้นต่อไปนะครับเพิ่ม damage เป็น 1,200 นะครับแล้วก็ cooldown เท่าเดิมนะครับ นี่แล้วก็เพิ่มระยะขึ้นนิดหน่อยนะครับ มาเราไปขั้นต่อไปเลยดีกว่านะครับเพิ่มเป็น 1,400 นะครับ แล้วก็ cooldown ลดลงมานะครับตีเร็วขึ้นนะครับนิดนึง แล้วก็ ระยะเป็น 18 นะครับนี่ครับปึ๊บอัพไป เดี๋ยวผมขอฟาร์มเงินให้ได้เยอะก่อนแล้วมาอัพทีเดียวเลยดีก่อนนะครับ มาครับเรามาดูกันต่อเลยแล้วกันนะครับนะขั้นต่อไปก็นี่นะครับ เพิ่ม damage เป็น 1,700 นะครับแล้วก็ลด cooldown เป็น 5.3 วินะครับแล้วก็เพิ่มระยะเป็น 20 นะครับปึ๊บ ก็ตีเป็นFull AOE เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ การตีเหมือนเดิมเลยนะครับ ซึ่งมีตัวเก่งๆกว่าแชงเยอะเลยนะครับใน อัปเดตที่ 3 นี้นะครับแต่ผมเลือกแชงมาเพราะว่าไปดูฟิล์มเรสมาแล้วแบบแม่งเท่ว่ะต้องจัดซะหน่อยละ <laughs> ก็แค่นี้นะครับ ขั้นต่อไปนะครับ เพิ่ม damage เป็น 1,900 นะครับแล้วก็ระยะเท่าเดิม ความเร็วโจมตีเท่าเดิมนะครับไป แล้วก็ขั้นต่อไปนะครับความเร็วการโจมตี 4.8 นะครับแล้วก็ damage เพิ่มเป็น 2,600 นะครับแล้วก็เพิ่มระยะขึ้นมา นิดนึงนะครับปึ๊บ นี่นะครับ ระยะการโจมตีประมาณนี้เลย มาดูขั้นต่อไปนะครับนี่นะครับ มี skill มาแล้วนะครับ damage เพิ่มเป็น 3,400 นะครับแล้วก็ ตี 4.8 นะครับแล้วก็เพิ่มระยะขึ้นมานิดนึง นี่นะครับ เดี๋ยวลองกดดูครับ นี่โคตรเท่นะมันจะทำการ stun ศัตรูไม่แน่ใจว่ากี่วิเหมือนกันนะครับ คงจะสัก3วินะมั้งแล้วแบบ cooldown เร็วมากเราไปดูขั้นต่อไปนะครับนี่นะครับ damage เพิ่มมา 4,800 เอ้ยไม่ใช่เพิ่มมาเป็น 4,800 นะครับแล้วแบบ cooldown เท่าเดิมนะครับระยะเท่าเดิมปุ๊บ นี่คือขั้นสุดท้ายนะครับ damage 4,800 นะครับ เวลประมาณ 47 นะครับถ้าเวลสูงกว่านี้ damage ก็เยอะกว่านี้แน่นอนนะครับ กดไปครับปึ้ม เฮียศัตรูแม่งตายหมดก่อนไม่เป็นไร เรามาลองวับ damage กันดูนะครับปึ๊บ แม่ลืมมาสุกุระอีกแล้วครับ damage เป็น6,090นะครับ damage ขึ้น6,000เลยนะ ถ้าเวล60ก็น่าจะ6,000กว่าๆถ้าเวล60อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับแชงคูสนะครับก็แรงแล้วแบบตีคือตีเร็วผมชอบตอนที่มันตีเร็วเนี่ย ตีค่อนข้างเร็วและ damage ค่อนข้างเยอะนะครับ damage ค่อนข้างสูง ตัวมันค่อนข้างสมดุลดีแต่วงอาจจะแบบวงก็สมดุลเลยนะครับ วงอาจจะไม่ได้กว้างมากนะครับก็แต่ก็ใหญ่พอสมควร ก็สมดุลอะนะครับตัวมัน แล้วมี skill กดด้วยนะครับ แล้ว skill ค่อนข้างเร็วด้วยนะครับดูครับ โอเค เราวันนี้ก็จบกันไปแค่นี้เลยดีกว่านะครับ กับแชงคูสที่ EVO แล้วนะครับ มีมาเดินผ่านด้วย โอเคงั้นบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณที่รับชมนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย